หลังจากที่เราตั้งเสาเข็มได้แล้วนะครับเราก็มาดู การตั้งตะขอ การตั้งตะขอจากซิกแซกก็จะคล้ายๆจักรานะครับจะง่ายกว่าจักราเสียด้วยซ้ำเพราะว่า ทำเข็มเดียวนะครับถ้ามี2เข็มก็ตั้งเพียงแค่2เข็มก็เป็นเข็มของใครของมันนะครับไม่เหมือนจักราจักราจะ รวดเดียวทั้ง2หรือ3เข็มหรือ4เข็มนะครับอันนี้ ก็จะตั้ง ง่ายๆกว่าจักรานะครับก็ไขน็อตตัวนี้ออกเป็นน็อตจับชุดโยกซ้ายขวานะครับก็ไขออกให้หนึ่งก็ โยกเข้ามาให้ ห่างเข็ม เมื่อเสาเข็มลงสุดนะครับ ก็ให้ปลายตะขอ ห่างเข็ม4 มิล ก็ไขน็อตให้หนืดๆก่อนนะครับ แล้วก็หมุนจักร นะครับหมุนจักรไปทางหลังจักรหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ในจังหวะซ้ายสุดให้อยู่เหนือรูเข็ม 1.2 มิล อันนี้ เมื่อเราได้จังหวะนี้แล้วนะครับได้ อยู่เหนือรูเข็ม 1.2 มิล ในจังหวะซ้ายสุด แล้วก็ล็อก น็อตตัวนี้นะครับก็คือเป็นน็อต โยกชุด ให้แน่นเลย ได้อยู่เหนือรูเข็ม 1.2 มิล อันนี้ เป็นจังหวะโยกซ้ายขวา แล้วมาดู การตั้งหน้าหลัง ในจังหวะซ้ายสุดนะครับอันนี้การตั้งตะขอหน้าหลัง ไขน็อตตัวนี้ออก ตัวนี้เป็นตัวชุดโยกหน้าหลังนะครับ พอเราไข ออกมาแบบหลวมๆนะครับมันจะโยกหน้าหลังได้ก็คือน็อตตัวนี้นะครับขยับ ในจังหวะที่ปลายตะขอถึงเข็ม ขยับตะขอ ให้แตะเข็มพอดีนะครับให้แตะเข็มพอดี โยกทีละน้อยทีละน้อยนะครับอย่าใจร้อนโยก เข้ามานะครับโยกเข้ามาแล้วก็ ค่อยๆล็อก ให้แตะเข็มพอดีแล้วก็ล็อกให้แน่นเลย การตั้ง ตะขอ ในจังหวะซ้ายสุด เพื่อให้เขาเกี่ยวได้จากเข็มนี้ให้ได้ และ ขากลับ เข็ม จะ เก็บได้จาก ปลายตะขอล่างจากมุมสามเหลี่ยมนี้ให้ได้ หลังจากนั้นก็ร้อยด้ายนะครับร้อยด้าย ใส่ฟัน หน้าฟันหลังแล้วก็ใส่แป้นใส่ดีพี เหยียบรองได้เลยนะครับ จริงๆแล้วชุดนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไขออกฟันหน้าฟันหลัง ไม่ต้องไขออกก็ได้นะครับชุดนี้มองเห็นอันนี้ผมเอาออก มาเพื่อให้มองเห็นชัดๆนะครับประกอบฟัน ใส่แป้น เหยียบรองได้เลยนะครับ